สวัสดีครับจากเครื่องไฟฟ้าปวดกระตันนะครับวันนี้มาทดสอบเครื่องบอนจากสมัยลูกค้านะครับตัวนี้เป็นรุ่นไร้สายตัวที่หกร้อยแปดสิบสองนะครับจัดส่งลูกค้าเก่าจังหวัดปะตะัตตานีครับส่วนตัวนี้เป็นรุ่นไฟฟ้าตัวที่เจ็ดร้อยแปดสิบหนึ่งนะครับจัดส่งลูกค้าจังหวัดร้อยเอ็ดนะ ส่วนตัวนี้เป็นรุ่นไฟฟ้าตัวที่785นะครับตัวนี้ก็จัดส่งลูกค้าเขาเอำเภอปากพนังครับอันนี้โรงน้ำเถวบ้านครับเหมือนเดิมครับทุกจุดจะติดกับน้านจริงแบบนี้บอลส่งเครื่องสามารถใช้งานได้ทั้งฝาสั้นฝายาวนะเนี่ยผมมาเทสดด้วยอันนี้ฝ้ายาวนะสามารถแช้งร่วมกันได้เลยครับ

นครับโอเคนะครับสนใจทักมาครับรุ่นไรสายสี0ันแบตเตอรี่สองพร้อมสายชาร์จราคาทุกกรณีรุ่นไฟฟ้าสามปัหนปราคาทุกกรณีเหมือนกันครับส่งฟรีครับสวัสดีครับ